ผมจะมาทำภารกิจครับขับรถตามหาพญานาคสี่ทิศที่สุวรรณภูมิครับมันไปยังไงวันนี้ ตอนนี้ เราอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ หลงแน่เลยว่ะรอบนี้ไม่น่าใช่แล้วปะ นั่นเหรอ ลองวนไปดู เหรอ ไม่ใช่แล้วนี่ศาลพระภูมิความเฟ้งฟ้างมันยิ่งใหญ่ไหอะล้วงแล้วข้างในมีเลขขอหวยขอทีเด็ดกันอะไรอย่างนี้ครับวางไว้ไม่ได้โชว์ไม่ได้โชว์เดี๋ยวก็รู้ฮะใช่ขึ้นมาก็ทีนี้ล่ะ มดน้ำสองมดน้ำสามอ่ะมาแน่ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MOD อีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้นะครับผมอยู่ในบรรยากาศมืดครึ้มเพราะว่าอยู่ในที่จอดรถนะครับของสนามบินสุวรรณภูมิเนื่องจากว่าวันนี้เนี่ยผมจะมาทำภารกิจครับก็คือที่สุวรรณภูมิเนี่ยเขาก็มีตำนานนะครับว่าแบบมีกว่าจะสร้างได้เนี่ยก็ต้องมีอุปสรรคต่างๆมากมายใช้เวลานานไม่ว่าจะเป็นอุบัติเหตุของคนก่อสร้างหรือว่ามีอาถรรพ์คำสาปต่างๆอะไรเงี้ยนะฮะที่ได้ยินมาจากคนอื่นเนี่ยครับเขาเลยบอกว่าเพื่อลบล้างอาถรรพ์เพื่อเป็นการเขาเรียกอะไรนะบูชาพญานาคราชเนื่องจากที่เนี้ยที่เขาพูดกันว่าตรงเนี้ยเคยเป็นที่ของพญานาคราชแล้วไปสร้างทับที่ของเขาสนามบินสุวรรณภูมิหรือสมัยก่อนเรียกว่าหนองงูเห่าเนี่ยสร้างเท่าไหร่ก็ไม่สำเร็จเพราะฉะนั้นนะเขาก็เลยมีการตั้งศาลพญานาคทั้งหมด4จุดใน4ทิศของสุวรรณภูมิไม่รู้ว่าเพื่อนๆเคยได้ยินกันไหมฮะแต่ว่าผมอ่ะได้ยินมาปุ๊บผมก็แบบเฮ้ยมันมีด้วยเหรอสุวรรณภูมิเนี่ยมาส่งมาเที่ยวบินไปบินมาตลอดตั้งแต่สร้างขึ้นมาเนี่ยไม่เคยรู้เลยนะครับผมก็เพิ่งมารู้ทีเนี้ยผมก็เลยไป search Google ขึ้นมาผมก็เจอแผนที่นี้ขึ้นมาครับตึง เขาบอกว่ามีอยู่4มุมที่สุวรรณภูมิแล้วก็ศักดิ์สิทธิ์มากแล้วก็ขออะไรก็จะได้ขอเงินขอทองขอหวยขออะไรก็ตามเนี่ยนะครับเพราะว่าเป็นพญานาค4พระองค์ผมไม่แน่ใจเรียก4องค์หรือเปล่า4องค์นะครับทีนี้เดี๋ยวผมก็จะลองไปหาดูโดยไม่ใช้ Google Map เนื่องจากว่าผมก็ไม่รู้จะ search ยังไงเหมือนกันนะครับ Google Map เนี่ยผมก็ลองเลยวันนี้เป็น challenge ไปเลยก็คือขับรถตามหาพญานาค4ทิศที่สุวรรณภูมิครับเปิดแบบนี้มันต้องมืดๆป่ะต้องแบบก็เป็นได้ <laughs> อ่ะลองดูครับว่าผมจะรอดหรือไม่รอดนะครับเพราะว่าผมอ่ะไม่รู้เลยสิ่งที่ผมอยู่ตอนนี้ก็คือที่จอดรถของสนามบินสุวรรณภูมิมาตั้งหลักก่อนครับเพราะไม่รู้ไปไงต่อและเดี๋ยวผมก็จะเริ่มนะครับทีนี้ก็จะมีคนที่ช่วยผมหนึ่งคนก็คือเป็นน้องเอิร์ธที่เป็นทีมงานตากล้องของผมหนึ่งคนนะครับ <laughs> ว่าเราจะไปกันรอดหรือเปล่านะครับวันนี้อ่ะไปลองกันดูครับไปออกรถอ่ะไปครับ ตอนนี้น้องเอิร์ธจะอัดไว้ตลอดเวลานะครับเพราะผมไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างอาจจะเจอไม่ครบ4ทิศหรืออาจจะเจอเร็วเลยเพราะว่าขับเซียนมากนะครับแต่อย่างแรกเราต้องไปตั้งหลักที่ที่เขาบอกอยู่ว่าตามแผนที่ก็คือเป็นทิศเหนือทิศเหนือเอิร์ธแม่นแผนที่อยู่แล้วถูกปะ
โอ้สุดยอดเลยผมอะ
เพราะว่าไม่หลง
หลงชัวร์
ไม่เหลือกูชี้ จะบอกว่าคลิปนี้นะครับก่อนมาถ่ายก็คือช่วงนี้เนี่ยโควิดระบาดมากนะครับก็เลยไปตรวจมาแล้วครับไม่เจอครับ
ไม่เจอโควิด
ไม่เจอหมอครับ เอาละครับ <coughs> ตอนนี้ก็ผ่านไปแล้ว5 นาทีนะครับยังวนอยู่ตรงผู้โดยสารอาคารผู้โดยสารเนี่ยดูดิ เริ่มไปยังไงอะคือมันลงจากตรงนี้ยังไงก่อนจากเนี่ยที่นี่เนี่ยยังไงก่อน มันไปยังไงวันนี้ แค่เริ่มมากันลงซะแล้วครับ คือถ้าเปิด Google เนี่ยมันก็จะชีวิตง่ายใช่ไหมแต่พอมันไม่เปิดเนี่ยสรุปวันนี้ไม่ได้เจอนะคือหาทางออกจากสุวรรณภูมิไม่ได้เฮ้ยเอาจริงมันงงนะเว้ยเดี๋ยวก่อน ออกไปก่อนแล้วกันเนี่ยทางออก ไม่รู้เลยอะ น่าจะกลับรถก่อนนะกลับไปก่อนแล้วกันเพราะนี่เราถ้าวิ่งไปก็วิ่งออกนอกสุวรรณภูมิแล้วตอนนี้
นี่เราหา มันอยู่ระหว่างทิศเหนือไงเราก็เปิดเข็มทิศหาทิศเหนือ
ทิศเหนือโอ้สุดยอดอยู่ยุคไหนเนี่ยอยู่ในป่า <laughs> ตามแสงดาวครับตามแสงดาว <laughs> ตอนนี้ เราอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้แต่พี่ว่ามันไม่ใช่แล้วอะต้องกลับรถแน่เลยวะมันดูเฟ้งฟ้างไปนิดนึงอะ
ฉันมาทำอะไรที่นี่
ไม่ขึ้นอะกลับรถได้ปะ
ได้ละได้ละ
ปิดปะเนี่ยนี่คืออะไรวะเนี่ย
ทำไม ทางมันดู
ประเด็นคืออาจจะต้องจอดถามใครปะวะคือประเด็นคือตอนเนี้ยถ้าขึ้นสะพานไปมันข้ามไปไหนไม่รู้แต่ว่าตอนเนี้ยนี่เราอยู่อะไรวะเนี่ย นี่ปะเนี่ย อันนี้หนึ่ง
ตรงนี้เหรอ
อยู่ดีๆก็เจอนี่ไง เขามาไหว้จัดเต็มกันเลยอ่ะเดี๋ยวนะแต่นี้องค์ไหนไม่รู้แต่ว่ามีตำรวจอะไรล้อมเต็มเลยคือเขาให้เราจอดปะเนี่ย นี่คืออะไรเดี๋ยวนะอันนี้คือองค์อะไรเดี๋ยวเราไปดูกันครับแต่เราเจอแล้วเจอแบบเฮงๆอ่ะคือแล้วถ้าเกิดเราเจอหนึ่งองค์แล้วเราก็จะสามารถตั้งหลักได้ว่าเราอยู่ทิศไหนแล้วเว้ยแล้วนี่คืออะไรเนี่ยตำรวจปิดทางไม่ให้ไปนี่คือเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตเราแล้วเขาไม่ให้เราไปด้วยเขาจะจับเราปะ ลุกล้ำอะไรปะเนี่ยคือตอนแรกเข้ามาก็เหมือนเข้ามาผิดอ่ะแต่พี่ว่าใช่แล้วแหละ อ่ะโอเคถึงที่แรกแล้ว รอดครับพวกเราแล้วเราเจอแบบฟุกมากอ่ะเจอแบบอะไรวะเนี่ยอุปกรณ์ที่เตรียมมาในวันนี้ ตึงดึงดูครับมีเทียนมีธูปอ่ะไปลุยครับ ผมเอาที่จุดมาแบบเผื่อด้วยแอบขโมยในครัวมา ดูอ้าวเชี่ยไม่ติด
เอาเชี่ยไม่ติด
ผมเอามาทำไมครับเนี่ย ชีวิตกู อ่ะไป ลง วันนี้เรามาเขาน่าจะมีงานแก้บนหรือบวงสรวงอะไรสักอย่างกันอยู่พระพญาอนันตนาคราชเจ้านะครับวิสุทธิเทวามีบทสวดด้วยเลยลองมาถ้าเกิดมาตรงนี้ครับมันเหมือนกับรถใต้สะพานอันนึงอะฮะแล้วก็จะเจอโอเคเดี๋ยวจะไปลองไหว้ครับแต่ว่าเนี่ยคนมาไหว้เต็มเลยผมว่า <coughs> แนะนำให้เตรียมไฟแช็กอะไรมาดีๆนะครับเพราะว่าตรงนี้เหมือนลมมันแรงแล้วก็แบบมันไม่ได้มีที่จุดในตะเกียงอะไรเงี้ยให้ผมก็เตรียมมาก่อนแต่ว่าเขาก็จะมีเหมือนธูปเทียนอะไรอย่างเงี้ยมีเตรียมไว้ให้นะครับแต่ว่าไม่มีไฟเลยก็เนี่ยผมก็ต่อจากอันนี้เอาต่อจากที่ผมจุดเองแต่วันนี้เนี่ยมีงานพอดีน่าจะเป็นฤกษ์ดีฮะเราก็มาในวันดีๆก็คือบอกมีผู้ใหญ่ก็จะมาไหว้เหมือนเป็นประจำปีอะไรอย่างเงี้ยครับไหว้ท่านอยู่ลองดูครับนี่ศักดิ์สิทธิ์มากขออะไรก็จะได้นะครับขอทรัพย์เงินทองอะไรอย่างงี้นะครับลองมาดูกัน เรียบร้อยครับเดี๋ยวเราก็ไปเดินดูกันว่าความสวยงามเป็นไงนะครับว่าคนมาสร้างไว้ก็สร้างไว้สวยมากเลยฮะดูฮะลองดูภาพแล้วก็เป็นบ่อน้ำอะไรอย่างนี้นะครับไปเราลองเดินดูกันดีกว่าว่าท่านสวยงามขนาดไหนนะครับไป โอเคก็ผ่านไปหนึ่งนะครับทีนี้มานั่งดูกันเราตั้งจุดหลักได้แล้วว่าเราอยู่ตรงไหนแสดงว่าต่อไปอ่ะตอนนี้เราอยู่เมื่อกี้เช็คแล้วเราอยู่ที่ทิศใต้อันนี้เบอร์2คือเรามาไหว้ที่2ก่อนที่เราจะวิ่งกลับไปหา1ก่อนนะครับเดี๋ยวลองดูครับว่าจะหายากไหมแต่ทีนี้ผมตั้งหลักได้แล้วผมดีใจมากว่าอยู่ตรงไหนแล้วก็โชคดีมากวันนี้น่าจะเป็นฤกษ์ดีมากที่มาแล้วเหมือนมีผู้ใหญ่เขามาจัดงานเหมือนแบบสรรเสริญท่านมาไหว้อะไรอย่างเงี้ยครับมีโต๊ะเป็นโต๊ะใหญ่เลยแล้วมีหัวหมูอะไรอย่างงี้เลยมาเมื่อกี้ก็ตกใจเลยถึงมีตำรวจตอนแรกที่คิดว่าแบบเฮ้ยเรามาทำอะไรที่นี่อ๋อโอเคแสดงว่าถูกแล้วแล้วก็น่าจะเป็นวันที่ฤกษ์ดีนะครับทุกคนก็ลองมากันนะครับก็มีคนมาแก้บนเต็มเลยมีทั้งชุดไทยมีทั้งอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็แสดงว่าน่าจะมีคนมาขอพรจากท่านเยอะนะครับผมก็ลองดูครับนี่ก็เมื่อกี้เห็นพราหมณ์มาเลยอ่ะเป็นพราหมณ์ชุดขาวมาต่อจากผมตอนเดินออกมาเนี่ยแหละจริงๆอันเนี้ยเป็นศาลที่2จากแมปจากแผนที่ที่มีอยู่เดี๋ยวเราจะกลับไปอันที่1เพราะตอนนี้เราตั้งหลักได้แล้วหรือเปล่า <laughs> และร้อนมากบอกเลยวันนี้ร้อนแบบ เมื่อกี้ตากล้องถ่ายอยู่เซฮะไม่ใช่ร้อนนะครับสะดุด <laughs> นี่แสดงว่าเราต้องเลี้ยวขวานี่เลี้ยวได้เหรอวะเฮ้ยแต่ที่เมื่อกี้ของที่เมื่อกี้ผ่านไปอ่ะคือมันหายากนิดนึงนะครับคือมันจะต้องเหมือนมันจะขึ้นสะพานไปแต่มันต้องกลับรถทางเล็กๆแล้วจะมีเหมือนแบบ
อยู่ใต้สะพาน
ใช่แล้วเป็นเหมือนแบบเหมือนมันมากั้นปิดไว้อ่ะเป็นที่กลับรถเฉยๆอ่ะกลับปุ๊บแล้วก็ซ้ายมือก็จะเจอเลยทันทีคือมีความแบบลึกลับมากอันนั้นนะผมว่าจุดนั้นอ่ะไม่เด่นก็คือหายากอยู่คือจุดที่2เมื่อกี้คือ แอบหายากเลยครับ เพิ่งสังเกตว่า AOT นี่เป็นรูปช้างว่ะเพิ่งเป็นรูปช้างแล้วก็เป็นของปล่อยท่อแอร์ออกมาเนี่ยแต่มันไม่มีงาพอไม่มีงาเหมือนตัวชะมดเหมือนกันนะ <laughs> คือถ้างวงสั้นกว่านี้ก็ชะมดอ่ะ เอาแล้วเหมือนเราเจอสะพานอีกแล้วครับแล้วไงอ่ะ
สูตรเดิมใต้สะพาน
อีกแล้วเหรอ ขอหน่อยครับพี่ขอกลับรถหน่อยครับพี่ปาดทั้งถนนเพื่อเธอเพราะน่าจะเลยแล้วโอ้ย สุดเดิมกลับรถไม่ข้ามสะพาน นั่นไงกลับรถเจออีกแล้วดู คือ ใช่เห็นไหม
เอ้ยทำไมเขา
แต่ทำไมตอนเรามาไม่เห็นน่ะตอนแรกอ่ะ
เราไม่น่าจะผิด
เอ้ยเราไม่ได้มาถึงตรงนี้มั้งแต่ว่ายังไงก็ไม่มีทางเห็นเพราะว่าเมื่อกี้วิ่งกลับรถนึกออกปะเมื่อกี้ที่ปาดมาแล้วกลับรถอ่ะ ยิ่งใหญ่เลย คือเท่ากับว่าจริงๆอ่ะลงมาจากสะพานข้างบนเนี่ยที่ลงมาจากก่อนเข้าสุวรรณภูมิมันก็จะเจอเลยไงนี่คือจุดที่1ครับโอ้โห
แล้วทำไม
ดีนะเชื่อเอิร์ธบอกว่ากลับเลยพี่กลับปุ๊บไม่เจอ
หรือว่าทางกลับรถทุกที่ในนี้คือจะมีศาลเฮ้ย
เพราะว่า
เป็นไปได้
ก่อนกลับแปลว่าออกจากพื้นที่สุวรรณภูมิเปล่าหมายถึงว่าข้ามไปเพราะตรงนี้เท่ากับเป็นจุดมุมไง
เออ เออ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 
เหนือใต้อะไรอย่างเงี้ย
งั้นต่อไปเราหาสะพาน
สะพานแล้วก็กลับรถสรุปมันต้องมีสักอันหนึ่งที่เราเลยข้ามไปเลย <laughs> คือวิ่งลงมาจากเนี่ยสุวรรณภูมิเนี่ยมันจะมาปุ๊บแล้วก็เลี้ยวลงมาแล้วจะเจอเลยอยู่ตรงข้ามแบบไปรษณีย์สุวรรณภูมินี่เลยอันนี้หาง่ายอ่ะไปครับจุดที่1จริงๆแล้วจุดที่1แต่ผมมาเจอดันเจอเป็นจุดที่2อันนี้เป็นเดี๋ยวไปดูครับว่าท่านชื่อองค์อะไร องค์นาคาธิบดีศรีสุทโธวิสุทธิเทวานะครับอันนี้ผมไม่แน่ใจอ่านถูกไหมนะแต่ผมก็ อ่านตามป้ายเขาเลยนะครับตอนนี้นะครับก็เดี๋ยวจะมาขอพรจากท่านนะครับสักการะไปครับมาไหว้กันมาแล้วเราก็จุดต่อจากอันนี้เอาครับเพราะว่าไฟแช็กเมื่อกี้ลมคือลมแบบมาทุกทิศทุกทางเลยดูจากเทียนเห็นไหมลมแบบแรงมาก สถานนี้นะครับก็จะมีไหว้ที่2อย่างก็คือพ่อปู่ศรีสุทโธนะครับเมืองบาดาลคำชะโนดก็คืออันนี้ที่ดังๆที่อุดรนะครับคำชะโนดแล้วก็มีแม่ย่านาคินีศรีปทุมมานะครับก็คือเป็นชายาของพ่อปู่ศรีสุโธก็คือมาตรงเนี้ยจุดแรกก็จะไหว้ได้สององค์เลยนะครับผม เนี่ยครับลองสังเกตคือทุกที่เนี่ยก็เขาก็จะสร้างคล้ายๆก็คือเป็นบ่อน้ำนะครับแล้วก็เป็นองค์ท่านนะครับอันนี้เป็นพญานาคองค์สีเขียวนะครับก็ตอนกลางคืนน่าจะเปิดไฟสปอตไลท์สวยนะครับก็เรียกว่าสวยเลยตรงนี้นะครับลอง มาสักการะกันดูนะครับโอเคจุดที่1ผ่านจุดที่2ผ่านอย่างร้อนนะครับตอนนี้ <laughs> คือผ่านไป2อันก็ใช้เวลาไปตอนนี้ประมาณเกือบชั่วโมงชั่วโมงได้เนื่องจากหลงตอนแรกว่าจะหาที่แรกเจอนะครับโอเคเพราะฉะนั้นเราควรจะไปที่จุดที่3ก่อนก็คือเขาบอกว่าเลี้ยวไปทางนี้พี่ว่าไปจุด4ก่อนดีกว่าเพราะเราออกไปแล้วก็ไม่รู้จะไปไงอ่ะ
อ๋อใช่ใช่จุดสามใกล้กว่า
จุด3ใกล้กว่าแต่ว่าไม่รู้มันไปยังไงอ่ะเพราะมันต้องขึ้นสะพานไปเลยอันเนี้ยมันไปไม่ได้อ่ะออกไปมันจะขึ้นเนี่ยทางเนี้ย ไป ลุยฮะ จุด4ก็คือเป็นจุดที่ตอนแรกเราวิ่งไปอ่ะแล้วก็
หาไม่เจอ
งง อันที่3ที่4นี่สงสัยต้องอยู่ใต้สะพานตามสูตรเดิมปะ แต่บางคนจะถามอ๋อรถไม่มีแมปหรอลองดูครับแมปมันก็เป็นอย่างเงี้ยครับ <laughs> คือเขาก็ไม่ได้มีเป๊ะบอกว่าตรงไหนเป็นศาลอ่ะ
A few moments later.
เลยครับเราก็ต้องวนกลับไปใหม่เพราะเมื่อกี้เหมือนเจอทางเป็นแบบมันทางตันพอดีอ่ะก็ต้องเป็นทางนั้นแหละบังคับเลี้ยวขวาตะกี้ สี่แยก A อะไร FF อะไรทักอย่าง
AMF
ตรงนั้นอ่ะแล้วก็เลี้ยวเข้าไปเลย เพราะตรงนี้ถ้าหลงอ่ะผมว่าถ้ามาเย็นๆกลางคืนอ่ะแอบน่ากลัวอยู่เพราะมันแบบ มันไม่มีอะไรเลยอ่ะ โหนี่คือไกลจริงๆไกลแบบเหมือนวิ่งไปบางนาตราดอ่ะอันนี้คือวิ่งบางนาตราดจริงครับมันไกลมากเลยอ่ะจากจุด2ไปจุด4นะที่ผมวิ่งมาตอนเนี้ย หมายถึงว่าถ้าตรงไปเรื่อยๆก็อาจจะเจอตามที่เป็นไอ้แมปสี่เหลี่ยมนะมันไม่มีทางนี้แล้วอ่ะนี่คือเราวิ่งรอบสุวรรณภูมิเอาเดี๋ยวต้องลองมองซ้ายๆพี่ว่าอยู่ซ้ายไม่น่าอยู่ขวาเพราะขวาสนามบินแล้ว
เขตสนามบิน
น่าจะอยู่ตรงเนี้ยเฮ้ยเหมือนมีสะพานกลับรถป่ะกลับรถป่ะ
เอาแล้ว กลับเลยกลับเลย
คือห้ามขึ้นสะพานอ่ะตามหลักชัวร์สูตรนี้ได้แน่นอนอันนี้ไม่ใช่ที่กลับรถนี่อันนี้มันปิด เดี๋ยวอย่าจี้ครับอย่าจี้ผมงงทางอยู่ครับพี่ ที่กลับรถยังไงอ่ะอ้าวนี่ไงไม่ต้องกลับน่าจะกลับเจอแล้ว คือตรงเนี้ยไม่ต้องกลับกำลังจะกลับอ่ะสูตรนี้ใช้ได้ครับเจอสะพานกลับรถดูครับทุกคนนี่คือที่สะพานที่ผมบอกแล้วเมื่อกี้คุยกับน้องว่าต้องกลับรถเนี่ยคือจำไว้ว่าสะพานแล้วจะกลับรถอะไรก็ตามก่อนกลับหาสะพานอ่ะเดี๋ยวเจอเอง
หา หาสะพาน
มา ตอนนี้นะครับเราก็มาถึงจุดที่4ซึ่งผมอ่ะก็มาก่อนจุดที่3คือตรงนี้คือชื่อองค์พญามัจจุรินทร์นาคราชนะครับการตกแต่งเขาก็จะเหมือนกันทุกๆศาลแหละข้างหลังเลยผมจะลองเดินไปดูเหมือนมีเป็นศาลตายายแล้วก็เป็นศาลหลักๆที่มีคนมาแก้บนเยอะมากเลยนะฮะผมไม่แน่ใจว่าคืออะไรข้างหลังเนี่ยมองเข้าไปเดี๋ยวลองเดินไปดูกันแต่เดี๋ยวไหว้ท่านก่อน โอเค เทียนจุดยังไงก็ไม่มีดับครับเพราะจุดไม่ติด นี่ก็เป็นแม่ทองประภัยแม่ประภัยศรีมีกระจกมีอะไรอย่างเงี้ยน่าจะมีคนมาบนแล้วก็ขอพรจากท่านนะครับดูชุดไทยเพียบเลยนะครับแล้วก็อันนี้ก็คือเป็นเจ้าที่อ๋อไม่เรือนพญานาคไม่ใช่ศาลเจ้าที่เขาก็บอกเลยนะครับตรงนี้ นี่ก็มีแบบเสี่ยงเซียมซีมีอะไรอย่างงี้ด้วยนะครับส่วนใหญ่เขาน่าจะบนเป็นชุดไทยถ้าใครมาขออะไรจากท่านอันนี้คืออยู่ข้างในของศาลพญามัจจุรินทร์นะครับ เขาเรียกอะไรนะไหอ่ะล้วงแล้วข้างในมีเลขขอหวยขอทีเด็ดกันอะไรอย่างนี้ทีนี้เราก็จะหาลองทีเด็ดดูนะครับผมจะหยิบมา3ลูกเดี๋ยวรวมไว้ก่อนเลยแล้วกันอ่ะอันนี้ CMC นะก็ให้คนตามจริงๆไม่รู้อ่ะผมไม่ได้แนะนำเชิญชวนให้เล่นอะไรนะแต่ว่าแค่เป็นเลขก็ไปแคปกันดูแล้วกันนะครับผมก็วางไว้แค่นั้นผมไม่พูดอะไรนะก็คือเป็นไปตามที่ผมหยิบขึ้นมาแล้วก็นั่นละกันอันนี้เขาเรียกคอนเทนต์เอาคอนเทนต์หน่อย ครับวางไว้ไม่ได้โชว์ไม่ได้โชว์หนึ่งหนึ่งลูกที่หนึ่งลูกที่หนึ่งอ้าวเฮ้ยไม่มีเลขสองเรื่องสอง เฮ้ย นี่ตามนี้เลยครับ <laughs> อันนี้ไม่มีเลขอันนี้คือจับลูกที่หนึ่งลูกที่สองลูกที่สามนะครับและอันนี้คือเลขที่เสี่ยงเซียมซีได้เอาไปเดี๋ยวก็รู้ฮะใช่ขึ้นมาก็ทีนี้ล่ะแม่น้ำหนึ่งหรือเปล่า <laughs> มดน้ำสองมดน้ำสามมาแน่ <laughs> ไปครับสามที่ผ่านไปใช้เวลาเกือบ2 ชั่วโมงแล้วตอนนี้หลังจากหลงไปเรื่อยๆนะครับสุดท้ายแล้วเขาบอกว่าอันเนี้ยเป็นที่สุดท้ายจะใกล้ตรงนี้หน่อยแต่ทางเดียวที่จะไปได้ก็คือถ้าเกิดขึ้นสะพานน่าจะออกไปเลยเพราะฉะนั้นผมก็จะวิ่งตามทางกลับรถที่ตอนแรกเราจะกลับแต่เราไม่ได้กลับนี่แหละตอนขับมาก็ระวังกันนิดนึงนะครับเพราะว่ามันเป็นทางกลับรถแล้วก็รถตรงนี้มันวิ่งเร็วพอสมควรเลย เอ้ยนี่มันไม่ใช่กลับรถมันกลับรถมาอีกทางนึงคือมันไม่ได้กลับรถที่เดิมอ่ะมันมาทางใหม่น่าจะไปทางนี้ป่ะเขาบอกทางเข้าอันนั้นห้ามตรง ยังไงวะ ไปทางไหนนี่เฮ้ยอยู่ในนี่เหรอ นี่เหรอเอาง่ายๆนะถามยามไหม เป็นเขตก่อสร้างอ่ะใช่ป่าวะคือเราก็หลงมาหมดแล้วอ่ะ ใช่ไหมเนี่ยศาลพญานาคเข้าไปทางไหนอ่ะในนี้ป่ะครับหรือว่าไปทางไหนอะครับไหว้พญานาคมีไหมครับตรงอ๋อเข้าไปถูกแล้วใช่ไหมครับโอเคครับเฮ้ย ตอนแรกบอกพญานาคบอกพัฒนาการกูมาทำไมกูไม่ได้ไปพัฒนาการ เดี๋ยวนะคืออันนี้ที่สุดท้ายอยู่ในนี้เหรอนี่คือเหมือนแบบมาฐานแบบฐานอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะเป็นก่อสร้างเป็น อะไรไม่รู้อ่ะ เขาบอกอะไรนะตรงเข้าไปแล้วอยู่ซ้ายมือเหรอ นั่นเหรอ ลองวนไปดู เหรอ ก็เขาบอกอยู่ซ้ายอ่ะ วนไปดูไหมไม่ใช่มันตกแต่งไม่เหมือนกันน่ะดูดิไม่ใช่แล้วนี่ศาลพระภูมิ เขาบอกว่าอะไรนะตรงไปปุ๊บอยู่ซ้ายมืออย่างเงี้ยเหรอ
เขาบอกว่าอยู่ซ้ายอ่ะ
ซ้ายไหนวะ แล้วเขาก็ไม่มีป้ายเนาะว่าแบบพญานาคองค์นี้อยู่ตรงนี้อะไรเงี้ยอันเนี้ยมันประหลาดอันเนี้ยตรงเนี้ยหายากแบบมันแปลกไม่ใช่หายากคือยังหาไม่เจอแต่ว่ามันแปลกที่สุดลูกองค์อื่นจะอยู่ตรงถนนใหญ่แต่ตอนนี้เราข้ามมาเหนือถนนส่วนบุคคลนะครับ หลงแน่เลยว่ะรอบนี้ไม่น่าใช่แล้วปะ ทางอย่างดีประเทศไทยโอนลี่เท่านั้นดูทางครับ
ฉันมาทำอะไรที่นี่
เขาบอกห้ามหมาเข้าอ่ะเรียบร้อยอดเลยพวกเรา
เหรอ แบบนี้นะ
พี่เจอแล้ว
ในนู้นเหรอ
เห็นแวบๆถอยก่อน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  พี่ว่าตรงนี้แหละซ้ายแต่มันไม่มีป้ายอะไรเลยเว้ยแต่เมื่อกี้เหลือบไปเห็นเป็นแบบแต่ไม่รู้ใช่ป่ะนะมันไม่มีป้ายจริงๆไม่มีป้ายอะไรทั้งนั้นนะครับสืบเข้าไปก็เป็นโดนจับบุกรุก
บุกลุก
นี่คือดูสองข้างทางดิมันดูแบบใช่ปะเนี่ย นั่น ใช่
จริงเหรอ
นี่ไง
เออว่ะ
โอ้โหสุดยอดอันนี้คือหายากสุดแล้วอ่ะอันสุดท้ายองค์ที่3จุดเนี้ยครบแล้วครบแล้ว หายากอันนี้ต้องเฮงแน่นอนครับ ที่สุดท้ายของผมนะครับก็คือเป็นจุดที่3แหละตามแมปนะครับคือท่านท้าววิรูปักษ์เขมมหานาคราชเจ้านะครับตรงนี้คือหายากที่สุดแล้วนะครับองค์ทองก็ลูกแก้วทองนะครับ คือจะบอกว่าไงอ่ะมันไม่มีป้ายไม่มีอะไรอ่ะขับมาคือถ้าเสาร์อาทิตย์ผมคิดว่าน่าจะขับตามๆกันมาได้แต่ว่าตรงเนี้ยคือมันต้องเหมือนเป็นคนที่รู้จริงๆอ่ะแต่ผมอ่ะก็คือถามยามข้างหน้าเข้ามานะครับมันเป็นเหมือนที่ที่เป็นที่ก่อสร้างเยอะๆแล้วก็ขับเข้ามาก็คือเจอพอดีตรงนี้นะครับก็ท่านก็อยู่กลางเรียกว่ากลางเนี่ยความเฟ้งฟ้างมันยิ่งใหญ่ลองขับเข้ามาแต่ผมว่าง่ายๆก็คือลองถามยามถ้าเกิดหาไม่เจอจริงๆแต่ผมว่า Google อ่ะถ้าแบบไม่ทะลึ่งแบบผมที่จะแบบไม่เสิร์ช Google อ่ะก็น่าจะเจอง่ายกว่านี้นะครับแต่ผมคิดว่าตรงเนี้ยแมปอ่ะอาจจะไม่เจอด้วยซ้ำเนาะมันแบบมันดูอยู่ลึกเข้ามาอีกอ่ะมีหญ้าเข้ามาอีกอ่ะคือดันผมขับปุ๊บแล้วมองเห็นตรงนี้ของท่านพอดีก็เลยลองขับเข้ามาดูก็เลยเจอโอเค mission วันนี้ก็สำเร็จมาเดี๋ยวเราไหว้กันแล้วก็มาขอพรกันนะครับลองมากันเยอะๆว่ายังไงนะฮะแต่ว่ารบกวนถ้าเกิดใครนั่นก็ผมไม่แน่ใจเขาอาจจะสร้างไม่ได้อะป้ายคิดว่านะเพราะมันเป็นสถานที่ของสนามบินก็เลยไม่ได้มีป้ายเลยเพราะฉะนั้นหายากนิดนึงครับป่ะไหว้กัน โอเคครับ ก็เรียกว่าจบไปสำหรับ mission พิชิตการหลงทางนะครับ ขับรถตามหาพญานาคสี่ทิศที่สุวรรณภูมินะครับ แต่ละจุดนะฮะก็มีคือ 3 จุดแรกที่ผมไปก็คือหาตามทางกลับรถของแต่ละมุมนะครับ แต่ผมคิดว่าถ้าง่ายที่สุดให้ทุกคนเปิด Google Map นี่แหละ แล้วก็ลอง search ชื่อดู ผมคิดว่าน่าจะหาง่ายขึ้นนะครับ แต่ผมก็มีฝากไว้เล็กๆ คือควรเตรียมเทียนแล้วก็ธูปมา แล้วก็เป็นไฟแช็กมาเองนะครับ เพราะว่าตรงเนี้ยผมไม่แน่ใจว่าเสาร์อาทิตย์คนจะเยอะแล้วจะมีคนจุดหรือเปล่าเลยนะ ผมมาวันธรรมดาผมคิดแต่คิดว่าเตรียมมาเองดีที่สุด เพราะว่าตรงนี้ลมก็แรงนะครับ แล้วก็การจุดมันก็ยากนิดนึงนะครับ ก็ต้องก้มๆจุดอะไรเงี้ย ก็น่าจะสะดวกกว่าถ้าเอามาเองนะครับผม แล้วก็ลองมาไหว้ท่านกันนะครับ ทั้งทุกองค์เลยตรงนี้ก็เรียกว่าศักดิ์สิทธิ์ เดี๋ยวลองมาขอพรขออะไรกันที่ทุกคนพูดถึงว่าแบบตรงเนี้ยเพื่อลบล้างอาถรรพ์ของน้องงูเห่าสุวรรณภูมิอะไรก็ตามนะครับ แต่ผมคิดว่าตรงเนี้ยอย่างน้อยก็ลองมากันลองมาไหว้ท่านกันดูทุกๆองค์เลยทั้ง4ทิศนะครับ เพื่อเสริมสิริมงคลอะไรก็ว่ากันไปนะครับ ตามความเชื่อสายมูของคนไทยนะครับก็ฝากไว้ตามนี้ครับสำหรับช่อง MOD นะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ แล้วก็แชร์ช่องให้ผมด้วย และอย่าลืมนะครับ ถ้าเกิดมีอะไรก็คอมเมนต์บอกกันมานะครับว่าอยากให้ผมทำอะไรนะครับ หลังจากนี้โอเคครับ ยังไงก็วันนี้สวัสดีครับ